สวัสดีครับวันนี้มารีวิวรถสายลุยอีกหนึ่งคันนะครับราคาไม่ข้าม 200,000 นะฮะคันนี้ ไม่ นะฮะช่วงล่างเป็น คานซาฟารีนะครับคันนี้รถอดีตเจ้าของอู่นะฮะ ไม่คานซาฟารีนะฮะ แข็งแข็งฮะตัวนี้บรรทุกถึงใจกำไรถึงคุณแน่นอนวิน ADM ครับผม นะวิน ADM ยางคิงนะ ยางเหลือๆนะครับใช้ได้เป็นปีในกระชนบันไดอะไรหนาๆเลยนะฮะเข้าสวนเข้าไร่สบายๆนะครับ นี่กันชน โช้คหลัง เป็นปรับระดับได้นะครับ คานซาฟารีหน้าหลังนะครับ นี่ สีสันโดยรวมถือว่าสวยงามนะครับท่อตัวนี้เลยเล้าๆนะ รถขับดีนะครับเครื่องดีแน่นอนนะครับคันนี้ผมขับมาจากตากนะครับพอดีไปออกทริปแม่สอดก็เลย เอาคันนี้กลับมาด้วยนี่เบาะผมมีเบาะเดิมให้นะ ผมมีเบาะเดิมให้ นี่ สีข้างๆเดิมๆเลยนะฮะ สน็อกเกิลเรียบร้อยลุยน้ำได้เลยสบายๆนะเครื่องเป็นเครื่อง 2008 นะครับปั๊ม 11 มิลนะครับ นี่หม้อน้ำใหม่ๆนะเจ้าของเพิ่งล้างมา ระบบเบรกเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับตัวนี้ นะ แบตใหม่นะแบตใหม่หนึ่งลูกนะครับ เครื่องก็เช่นเคยทีเดียวติดเลยคันนี้ นี่กระจกไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้หมดไมล์วิ่ง 270,000 นะครับ วิน ต่อข้างในนี้เรียบร้อยเป็น ดึงเข้าดึงออกในนี้ได้เลย นะ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ทูเปอร์นะครับ เกียร์ทูเปอร์เบรกมือตรงนี้ก็คือเหยียบเบรกคาไว้แล้วกดนี่ แล้วก็มันจะล็อกเองนะฮะ เครื่องดีๆเลยนะครับ เครื่องดีๆแน่นๆเลย เดินหอบเล้าๆนะฮะ นี่เครื่อง น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับผมราคาไม่ข้าม 200,000 นะฮะช้าอดครับผมยังไงสนใจติดต่อได้ครับโอเคครับผมครับ